สังเกตว่าพาเลสเนี่ย ปีกเขาจะจัดจ้านหน่อยปีกเขาจะเร็วและคล่อง แล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยพาเลสเล่นในบ้านลิเวอร์พูลเล่นนอกบ้านใช่ไหมลิเวอร์พูลเล่นนอกบ้านไม่ดีพาเลสเล่นได้เล่นในบ้านแล้วก็มีตัวเร็วๆพอมีตัวเร็วๆอย่างเงี้ยเวลาบุกแล้วมันมีลุ้น แอบหวังลึกๆเว้ย ว่าเอานะลิเวอร์พูลอาจจะสะดุดอีกนัดหนึ่งแล้วลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ ถ้าเล่นดีมานัดไหนเนี่ย อีกนัดหนึ่ง จะฟอร์มจะ drop ใช่ไหมครับ เล่นดีเจอกับ เลสเตอร์ซิตี้ นะ อัดเลสเตอร์ซิตี้สักกลิ้งเลยพออีกนัดหนึ่งเสมอไบรตัน เล่นดีกับวูฟนะถล่มวูฟแล้วเละเลย ไปเสมอกับฟูลแลมเห็นไหมจะดีนัด แล้วก็ drop ลงมา ไม่ถึงกับว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ถึงกับผีเข้าผีออกนะแต่จะดีแบบสุดๆแหละจะ heavy metal แบบสุดๆเล็กนัดหนึ่งจะ drop ลงมาจะเป็นป๊อปล็อกหน่อยนะครับ นัดที่แล้วลิเวอร์พูล เล่นดีครับเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ นะแหมเจอร์เก้นคล็อปเขาบอกว่าไงต่อให้คุณเอารถบัสนะหรือแม้แต่เอาเครื่องบินมาจอดที่แอนฟิลด์อ่ะ คุณก็ไม่รอดกลับไปหรอกแหมฟังแล้วก็แบบ ฟังแล้วทำเงี้ยทำหน้าเงี้ย นะชนะแล้วก็พูดอะไรก็ได้พูดแล้วก็สวยงามหมดอ่ะชนะเนี่ยมึงชนะเนี่ยมึงพูดได้อะไรก็ได้เลยเจอกันครบนะแอบหวังลึกๆเว้ยเกมนี้ คริสตัลพาเลซนัดที่แล้ว ก็ ใช้ได้นะ ยันเสมอสเปอร์ได้เสร็จ ก่อนแข่ง แอบลุ้นตัวผู้เล่น เฮ้ยลิเวอร์พูล มีข่าวตอนแรกมีข่าวโจเอลมาติป อาจจะกลับมาลงสนามไม่ได้นะเจ็บหลังอยู่นะที่แล้วก็ไม่ได้ลงแอบลุ้นอยู่เฮ้ย เผื่อเอาไอ้แนทฟิลิปเผื่อเอาไอ้ลิสวิลเลียมเด็กอายุ19ลงเว้ย นะแล้วเดี๋ยวไปเจอพวกวินฟริดซาฮา มีสิทธิ์โดนกระชากเว้ยเด็กประสบการณ์น้อย นะครับดูตัวผู้เล่นเฮ้ยได้โชเอลมาติปกลับมานะแต่เจอร์คล็อปเห็นไหมฮะ พอเขาได้หลังคู่ที่ลงตัวโชเอลมาติปคู่กับฟาบินโญ เขาให้ซาร่าพักเลย พักไปในตัวเลยนะครับถามว่าทำไมให้ซาร่าพัก ถ้าถามผมเป็นโค้ชผมก็บอกว่าก็ประเมินแล้วเจอคริสตัลพาเลซน่าจะเอาอยู่ <laughs> ไม่จำเป็นพูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นต้องมีซาร่า นะไม่จำเป็นต้องมีโมซาร่าก็น่าจะเอาอยู่หรือขี้หมูขี้หมานะฮะหรือขี้หมูขี้หมาไม่ได้เอาซาร่าลง ยังยิงไม่ได้หรือสถานการณ์มันไม่ค่อยดีค่อยส่งซาร่าลงทีหลังก็ยังไม่น่าจะสายแต่เราก็แอบหวังไงเฮ้ย เวลามีซาร่ากับไม่มีซาร่าเนี่ยมันต่างกัน ประสิทธิภาพในเกมรุกเวลาไม่มีซาร่าเนี่ยมันตกลงเพราะว่าอะไร ซาดิโอมาเน่ฤดูกาลนี้ก็ drop ลงเห็นไหมฮะ ยิงไม่ได้มา 7-8 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก โรแบร์โตฟิมิโน่นัดที่แล้วเพิ่งโขกประตูชัยฝัง พญาโต้งที่แอนฟิลด์ก็จริงแต่ค่าเฉลี่ยในการทำประตูก็ไม่ถือว่าสูงมากนักเพิ่งยิงไปได้แค่3นะ ดิโอโก้โชต้ายังเจ็บ โชต้าเนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นไม้ตายของลิเวอร์พูลนะครับถ้ามีดิโอโก้โชต้าเนี่ยมันสามารถจัดทีมได้หลากหลายจัดระบบการเล่นได้หลากหลายจัด 4-3-3 ก็ได้จัด 4-2-3-1 ปืนฝืดๆเอาดิโอโก้โชต้าเล่น นะฮะขยับเอาซาร่าไปเล่นหน้าเป้าถอยฟีมิโน่ลงมาเป็นหน้าต่ำลงไปเป็นหนึ่งในกองกลางในมิดฟิลด์ก็ได้ พอไม่มีดิโอโก้โชต้าเนี่ยทางเลือกในการจัดเกมรุกในการจัดแนวรุกเนี่ย มันก็น้อยลงเช่นเดียวกับประสิทธิภาพในเกมรุกมันก็ต้องน้อยลงนะตามธรรมดาเพราะโชต้าโควต้ายิงประตูแม่งเยอะใช่ไหมโควต้ายิงประตูเยอะและยิงเป็นคนเป็นนักบอลที่หาตำแหน่ง ทำประตูได้ดีนะเป็นคนที่ยิงประตูเนี่ยมีประสิทธิภาพพอไม่มีโชต้า ไม่มีซาร่า เจอร์เกนคล็อปส่ง ทาคุมิมินามิโนะลงผมคิดในใจเอาแล้ว <laughs> ทาคุมิมินามิโนะลงเล่นฤดูกาลนี้ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยจะดีลงเล่นแล้วมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อย work อ่ะ ใช่ไหมลงเล่นแล้วมันไม่ค่อยมีอะไร นะและนัดก่อนเนี้ยก่อนหน้านั้นอะลงไปเล่นกลางด้วยไม่ใช่เล่นตัวริมเส้นไม่ใช่เล่นหน้าซ้ายหน้าขวา ตำแหน่งถนัดของมินามิโนะคือเนี่ยคือหน้าข้างบนน่ะนะครับคือหนึ่งในสามประสานน่ะแนวรุกอ่ะไม่เป็นหน้าซ้ายก็หน้าขวาก็ว่ากันไปนะเวลาเล่นหน้าต่ำก็ ไม่ได้มีทีเด็ดอะไรมากเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะอย่างเกมที่เจอกับฟูลแลมก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร พอเห็นเจอร์เกนคล็อปส่งมินามิโนะลงคิดในใจเดี๋ยวมึงได้เปลี่ยนซาร่าลงมาแน่ <laughs> นะเดี๋ยวคือขอดื่มน้ำนิดนึง
2 additional minutes to be played in the
นะครับปรากฏเปิดเกมมา2นาทีไอ้สัตว์จบเลย ไม่ต้องวิจารณ์วิเคราะห์ไอ้เหี้ยอะไรกันแล้ว นะครับ คือตอนแรกคิดว่าเกมจะสนุกอ่ะเปิดมา2นาทีมินามิโนะแม่งยิง ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ใช่เด็กหงส์ ไม่แน่ใจว่าใช่ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า นะครับถ้าใช่ ก็ขออภัยด้วยนะถ้าใช่ก็ขออภัยด้วย เชี่ยอย่าค้างนะอย่าค้างอย่าค้างอย่าค้าง นะอ่ะไม่ค้างแล้วไม่ค้างแล้วเดี๋ยวไปเร็วๆเลยแล้วกันอย่าเพิ่งถอดใจกันนะครับ นะเน็ตแม่งก็เหี้ยเหลือเกินเดี๋ยวจะไปต่อว่าทางโรงแรมสักหน่อยนึง นะครับไม่น่าจะเป็นที่เฟซผมแล้ว นะกด refresh บ่อยๆครับทุกท่านนะครับขออภัยครับตอนนี้ไม่ค้างแล้วนะก็เนี่ยพอค้างปุ๊บแม่งหายคนแม่งหาย พอมินามิโนะยิงประตูแรกแค่2นาทีเนี่ย มันมองได้2มุม นะมุมหนึ่งคือถ้าเรามองโลกแบบ เด็กหงอะมองแบบเข้าข้างตัวเองมันเป็นการเปิดหัวที่แบบโอ้โหสมบูรณ์แบบมาก2นาทีกูนำแล้วหลังจากนั้นกูเล่นสบายแล้วล่ะนะครับอีกมุมหนึ่งคือ นำเร็วนะครับมันก็มีโอกาสให้กับคู่แข่ง ได้แก้ตัวมีเวลาคู่แข่งมีเวลาแก้ตัวเยอะว่างั้นเถอะนะอ่ะผมก็ยังทำใจดีสู้เสือ เป็นคนมองโลกในแง่ดี เฮ้ยพาเลซเล่นในบ้านโดนลิเวอร์พูลนำเร็ว ดูไบรตันเป็นตัวอย่าง ไบรตันก็โดนลิเวอร์พูลนำครึ่งแรกนะครึ่งหลังเดี๋ยวก็ หาจังหวะทำประตูนะหาไม่ได้เดี๋ยว VAR ก็ช่วยเองนะได้จุดโทษไปนะครับ ปรากฏว่า ลิเวอร์พูลเขา ไม่รอให้เป็นแบบเกมกับไบรตันแล้วฮะ พอเขายิง2ได้เขายิง1ได้เขาไป2สักแป๊บเขาไป3ยังไม่ทัน40นาทีเลยเฮีย 3-0 นะ พอ 3-0 มันก็ คืออย่า 3-0 ไม่ต้อง 3-0 หรอกเอาแค่ 2-0 น่ะ 2-0 นี่มาเน่ไม่ยิงมาหลายนัดแล้วมาเน่ก็ยิงได้ ใช่ไหม พอ 3-0 เนี่ยเป็นจังหวะโต้กลับเห็นไหมฮะพอพาเลซบุกขึ้นมาลิเวอร์พูลโต้กลับได้ดีนะจังหวะนั้นมาจากหน้าประตูตัวเองเลยแล้วก็ ฟิมิโน่จ่ายบอลให้แอนดรูโรเบอร์สัน และแอนดรูโรเบอร์สันนี่แม่งเป็นคนเปิดบอลไอ้ห่า เปิดทีไรเพื่อนยิงได้ทุกทีเลยชิบหายนะครับ
So 1-0 to Manchester City after a very enjoyable first
ค้างบ่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
Southampton and City going toe to toe in that first half.
3-0 ก็
Disadvantage City,
ตอนแรกที่ผมตั้งใจดูผมนั่ง
Sterling's goal. But the hosts now having to go through the rest of the contest without top
ดื่มเครื่อง ดื่ม นะ นั่งดื่มไปดูบอลไปพอ 3-0 อันนี้ก็สารภาพมาตามตรงเลยแล้วกัน ก็เลิกดู คือตาก็เหลือบอยู่หูก็ฟังอยู่ แต่มือเราไม่ดูจอแล้วเราไม่ความใจจดใจจ่อเราไม่ได้อยู่ที่จอทีวีแล้วเราก็มานั่งอ่าน Facebook มาดู Facebook มาดูมือถือมาดูไลน์นะ <laughs> นะดูไลน์ไปดื่มไปดูดไปนะ สักแป๊บเผลอหลับ มีเผลอหลับด้วยเอาพูดตรงแล้วนะยอมรับตรงก็ได้ เมา <laughs> เผลอหลับ นะเผลอหลับเมียมาสะกิด นะเมียมาสะกิดบอกเธอสี่ละสี่ <laughs> ค้างบ่อยเหลือเกินอะไรก็นักหนานะก็โอเค นะพอ4แล้วก็ไป5แล้วก็ไป6นะตอนแค่4แล้วไป5เนี่ยนะครับ ประตูที่3ประตูที่4ก็เป็นฟิมิโน่ใช่ไหมฮะ ประตูที่4เป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันประตูที่5เป็นฟิมิโน่ แล้วก็เปลี่ยนซาร่าลงมาซาร่าเขาก็เหมาอีก2แอสซิสต์อีก1นะตอนสัก5เนี่ยผมคิดในใจแล้วเยี่ยมตายแล้ว ไม่ต้องไปฆ่ามันแล้วมันตายแล้ว นะไม่ต้องไปกระทืบมันแล้วมันเละแล้ว นะครับก็สุดท้ายล่อไป7นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าไอ้เกมที่แพ้แอสตันวิลล่ามา 7-2 อ่ะ เกมนี้แม่งกำไรอ่ะและนี่คือชัยชนะมากที่สุดของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลเล่นพรีเมียร์ลีกมานะตั้งแต่ลีกสูงสุดของอังกฤษเปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่น1เป็นพรีเมียร์ลีกปี 1992 ลิเวอร์พูล ชนะนัดเนี้ยเป็นสถิติของตัวเองครับคือชนะ7-0นะครับทำลายสถิติเดิมผมจำไม่ได้แล้วสถิติเดิมนี่รู้สึกจะปี 1999 ชนะ 7-1 ชนะใครลืมไปแล้ว นะ ก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของลิเวอร์พูล นะแล้วก็ไอเกมกับแอสตันวิลล่าก็จบไป มันค้างบ่อยเหลือเกิน ผมก็เบื่อเหมือนกันไม่รู้มันจะค้างเหี้ยอะไรนักหนาแม่งละเครียดเรื่องโควิดอีกเชี่ยนะที่สมุทรสาครอย่างที่ทราบกันดี ล่อไป500กว่าคนไอ้สัตว์นะพวกเห็นแก่ตัวพวกมักง่ายพวกไม่มีจิตสาธารณะ พวกไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมใช่ไหมแล้วมันก็ทำคนอื่นเนี่ยทั้งประเทศลำบากตอนนี้สมุทรสาครเนี่ยเขาล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมาจังหวัดใกล้เคียงซึ่ง สมุทรสาครแม่งติดกรุงเทพอีกไอ้เหี้ย นะติดกรุงเทพอีก ไม่รู้จะด่าใคร นะไม่รู้จะด่าอะไรอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปด่าใครหรอก อยู่ที่ตัวเองอะนะครับก็ขอ ฝากทุกท่านไปด้วยแล้วกันตอนนี้มันก็ต้องยกการ์ดขึ้นมาใหม่ นะครับจริงๆอะการ์ดมันไม่ควรตกตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะแต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อะ บางที เอาง่ายๆผมเข้าห้างผมมาโรงแรมผมไปโรงพยาบาลเนี่ยผมใส่แมสผมใส่หน้ากากอนามัย แต่เวลาผมไปทำงานเนี่ยใช่ไหมผมก็ไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยผมก็เลิกใส่ไปแล้วนี่เขาเรียกการ์ดตกเห็นไหมฮะ ผมก็การ์ดตกเพราะว่าคิดว่าเข้าไปก็ รุ่นพี่รุ่นน้องกูก็แก่นี้แหละนะคนก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างก็ผมเชื่อว่ามันก็เป็นเกือบทุกออฟฟิศอะแต่เวลาไปห้างสรรพสินค้าไปแหล่งชุมชนไปที่สาธารณะก็ยังต้องใส่อยู่ ใช่ไหมครับ โอเค นะ มันค้างบ่อยเกินไป นะครับมันค้างบ่อยเกินไปก็ขอบคุณ PCY Auto Parts นครปฐมนะครับแหล่งรวมอะไหล่แล้วก็ชุดแต่งรถ10ล้อรถบรรทุก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับมีให้เลือกครบทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Isuzu Hino Mitsubishi Nissan Toyota ใครขับรถบรรทุกต้องการอะไหล่หรือของแต่งเจ๋งๆก็ต้องที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ PCY Auto Parts ถูกและดีมีคุณภาพนะครับที่เดียวจบครบทุกสิ่ง นะครับแอดไลน์ PCY Auto Part นะ
Probably be fair if they came in level. You look at all the stats, possession and shots and everything
นะครับอ่ะ
it's all pretty
นะเอาวันนี้ก็ต้อง เอาประมาณนี้แล้วกันคือตอนนี้
as well of losing
ลิเวอร์พูลทิ้งห่าง
Danny Ings.
นะครับ
It's not
ทิ้ง ห่าง
an ideal football.
อันดับ 2อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแล้ว 6 แต้ม
You don't the way they're playing it.
และคืนพรุ่งนี้ครับสเปอร์ต้องเจอกับ
Beautiful goal.
เลสเตอร์ซึ่งไม่ใช่งานง่าย
Yeah,
แล้วมันกดดันคือมันเป็นไฟต์บังคับว่าสเปอร์ต้องชนะเท่านั้นนะครับต้องยัดเยียดความปราชัยกับเลสเตอร์เท่านั้นพรุ่งนี้รอดูเลยครับเด็กหงส์รอแช่ง
The best long pass
พญาโต้งได้เลยถ้าสเปอร์ไม่ชนะผมว่าโอ้โหไหวจบเร็วอีกฤดูกาลนี้นะครับมันเป็นไฟต์บังคับเลยคือสเปอร์จะกดดันแล้วจะเล่นแบบรถบัสอย่างเดียวไม่ได้แล้วไปเจอกับเลสเตอร์คุณต้องทำเกมรุกคุณต้องชนะเลสเตอร์ให้ได้สถานเดียวเท่านั้นชนะไม่ได้คุณก็จะโดน ทิ้งห่างไปเรื่อยๆและที่สำคัญสเปอร์ตอนแรกเนี่ยโอ้โหประตูได้เสียแม่ง ดีกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยร่วมๆ10 ลูก นะครับเพราะมันไปกลับตรงที่ว่าสเปอร์ชนะแมนยูถล่มแมนยูมา 6-1 ในขณะเดียวกับที่นะครับวันเดียวกันนั้นน่ะ
But they pick up the second
ลิเวอร์พูลแพ้แอสตันวิลล่า 7-2 แต่ตอนนี้นะฮะ นับมาถึงปัจจุบันนะครับ12 13 นัด 13 นัดใช่ไหมครับ ประตูได้เสียลิเวอร์พูลดีกว่าสเปอร์4ลูก <laughs> นะ4ลูก
That is so good. That's a typical City goal under Pep, isn't it? It is. Torres clears the way for him, to be fair.
นะครับโอเค มันค้างเหลือเกินผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยละกันเดี๋ยวจะซ่อมให้วันหลังนะฮะต้องขอบคุณ PCY Auto Part ด้วยเดี๋ยวผมซ่อมให้เขาหน่อยละกันวันนี้มันก็เป็นความผิดของผมเองแหละไม่โทษใครนะครับอาจจะมานอกสถานที่แล้วไม่เตรียมตัวให้ดี สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่ผมก็ใช้ Wi-Fi ของทางโรงแรมนะอาจจะแย่งกันเยอะนะผมก็ไม่ได้แก้ไม่ได้เอาอินเทอร์เน็ตลงก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Into the turf straight away. Should Southampton have a penalty?